ค่ะพี่ถูกหวยเลยโอ้โห สุดยอดนะคะ ยินดีด้วย เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะแต่เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าเมื่อคืนนี้จะมีคนที่ไหว้วันพุธครั้งแรกแล้วก็ถูกเลย ไหว้วันพุธครั้งแรกแล้วก็รับทรัพย์เลยเพราะว่าพุธนี้เป็นพุธที่ ไหว้วันพุธก่อนแล้วหวยออกวันพฤหัส ถูกไหมคะไหว้ปุ๊บถูกเลยแต่งวดก่อนหน้านั้น เราวันหวยออกก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไหว้ เนาะถูกแล้วเนาะ รอบที่แล้วคือวันอังคารนะคะ
อือฮึใช่
พี่เพิ่งติดตามครูค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่นิดนะคะ
พี่น้ำทิพย์ที่เพิ่งได้เบอร์ล่าสุดวันนี้ถูกหวยอีกแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยยินดีด้วยค่ะ เฮงเฮงรวยรวยค่ะพี่จันเจ้าบอกถูกสามตัวตรงด้วยโอ้โห แม่แม่แม่ถูกเมื่อกี้ <laughs> สุดยอดมาก <laughs> สุดยอดมากเลยนะคะแต่ละคนนี่สุดยอดมาก เจ๋ง เจ๋งมากเลยนะคะ พี่น้ำถูกหวยอีกแล้ว พี่น้ำได้เบอร์ฟรีบวกกำไรนะคะ ได้เบอร์ฟรีบวกกำไรอ่ะสุดยอดมากๆเลยโอ้โห
รับเบอร์ปุ๊บถูกหวยปั๊บ
โอ้โห สุดยอดยินดีด้วยค่ะ
น่า น่าจะซื้อเลขท้ายด้วยละมั้ง
สุดยอดเลยนะคะอือหือ มีมาให้ทุกคนได้ดูทุกวันนะคะ มีให้ทุกคนได้ดูทุกวันเลย <laughs> สุดยอดจังเลยค่ะใช่นะคะสุดยอดมากเลยถูกครั้งแรกในชีวิตเดี๋ยวต้องมีครั้งต่อไปโอ้โห พี่จันเจ้าไหว้วันพุธครั้งแรกถูกหวยครั้งแรกในชีวิตเดี๋ยวต้องมีครั้งต่อไปแน่นอน โอ้โหสุดยอดยินดีด้วยนะคะขอให้ได้แบบนี้ตลอดไป แล้วที่สำคัญคืออย่าทิ้งบุญนะคะอย่าทำแค่ครั้งเดียวให้ทำอย่างต่อเนื่องนะคะแต่การไหว้วันพุธ แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะไหว้ตอนจะไหว้พุธไหนนะคะหรือสะดวกไหว้ทุกพุธเลยยิ่งดีนะคะทำไปได้เลย สวัสดีค่ะเจ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เฮงเฮงปังปังนะคะ รวยทุกคนนะคะสวัสดีจ้ายินดีด้วยค่ะนะคะเพื่อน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 ๆบอกแล้วหืมเอาแบบนี้เลยพุธต่อไปก็จัดไปนะคะใครที่เข้ามาใหม่หรือใครที่ไม่เคยนะคะไม่เคยไหว้ไม่เคยมูนะคะไม่เคยที่จะบอกกล่าวเลย บรรพบุรุษของเราเจ้าที่เจ้าทางบ้านเรานะคะ ไปทำ ไปทำนะคะอยู่หอพักก็ไหว้ในห้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ใครยังไม่มีชื่อนะคะ ไปเปลี่ยน user นะคะ ไปเปลี่ยนชื่อ user ด้วยนะคะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อภาษาไทยก็ได้นะคะทุกคน <laughs> สวัสดีจ้าพี่อรุณีนะคะ ยินดีด้วย วันนี้ได้รับชากับเข็มกัดแล้วค่ะครู เฮงเฮงรวยๆค่ะพี่นิดนะคะ ขอให้สวย ขอให้รวย ขอให้ฟิต ขอให้ฟูกับฟินแลนด์ <laughs> กิน กินที่เมืองไทยไปฟิตถึงฟินแลนด์เลยนะคะ <laughs> ครูคะหวยก็ถูกทุกวันก่อนหน้านี้ไม่เคยถูกเลย ครูปูไหว้ครั้งแรกหรือเปล่าคะ ไหว้ครั้งแรกหรือเปล่า เดี๋ยวลอง เดี๋ยวทุกคนนะ ใครที่แบบไม่เคยทำนะ ไปลองทำดูได้นะคะ แล้วจะได้อะไรที่แบบเจ๋งๆแบบนี้นะคะ พี่จันเจ้าบอกคิดดีปฏิบัติดีด้วยค่ะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ทำไปพร้อมๆกัน ภาวนาทุกวัน คนบ่น คนบ่นหนูยังภาวนาในใจ อืม เจ๋งนะคะ สุดยอดมากๆเลย สุดยอดมากนะคะ ไหว้วันพุธที่ผ่านมาครั้งแรกจะไหว้ต่อไปค่ะ รอรับความเฮงความปังนะคะ ทำไปเลยนะคะ ทำไปเลย คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เรามูอะไรก็ตามนะคะ หากว่าเราไม่ได้แบบทำปุ๊บแล้วได้ปั๊บ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าบุญเราไม่เท่ากันนะคะทุกคน เราสร้างมาไม่เท่ากัน บางทีเราอาจจะทำมานิดหน่อย เมื่อก่อนเราไม่ค่อยเชื่อไง เมื่อก่อนเราไม่ค่อยเชื่อนะคะ บางทีเวลาใครชวนไปทำบุญเราอาจจะมีย้อนแย้งในใจ เราอาจจะไปขวางของเขาด้วยซ้ำไป แต่เราไม่รู้ตัวตนด้วยซ้ำไปนะคะ หรือไม่สนับสนุน แต่เรายังมีข้อคิดเห็นที่บอกโอ้โห มัวแต่ทำบุญเมื่อไหร่มึงจะรวย ครัวเคยเป็น <laughs> ครัวเคยเป็นนะเมื่อก่อนนะคะ สมัยที่แบบว่าไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว เพราะอยากจะให้มันมีวันหนึ่งนะ อยากจะให้มันมี เจ็ดสิบแปด ชั่วโมง อยากที่จะทำงานเยอะๆ ไม่ต้องไปไหนนะคะ อยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆ นะ สุดท้ายเป็นยังไงร่างพังเลยนะคะ ต่อให้เราอดหลับอดนอน ต่อให้เราจะแบบไหนก็ตามนะคะ ทุกคน สุดท้าย เราหาเงินเก่ง เราขยันนะคะ เราเป็นคนที่แบบออมเก่ง สุดท้าย เครื่องเราจะพัง เครื่องเราจะพังถ้าเราไม่รู้ทางลัดในการใช้ชีวิตนะคะ แค่ภาวนาค่ะครูยังไม่เคยไหว้ต้องไหว้แล้วแม่นะคะไปจัดเนาะไปจัดนะคะ ถ้าหากว่าอยากเปลี่ยนแบบแบบนี้แบบนี้นะ <laughs> อยากเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีหัวใจสีส้มนะคะขอบคุณหัวใจสีส้มนะคะ ถ้าใครที่อยากจัดนะคะแนะนำเลยว่าให้ ไปไหว้วันพุธสุดปังนะคะนักเรียนมาใหม่พิเศษเพิ่มโทรมาเมื่อกี้สามคนสุดปังยินดีด้วยจ้า เจ๊ไหว้เจ้าที่ในใจนะท่านอนุญาตเลยแจ็คพอตใหญ่เลยจ้าสุดยอดค่ะเจ๊รวย <laughs> รวยเลยนะคะขอให้ทุกคนได้อะไรที่แบบง่ายดายสะดวกสบายนะคะ ไหว้ในห้องต้องจุดเทียนไหมคะจุดค่ะ ในห้องกลางบ้านกลางห้องนะคะจุดเทียนและจุดธูปนะคะแต่ไหว้นอกชายคากลางแจ้งไม่มีธูปนะคะไม่มีดอกไม้นะคะ หนูได้ทั้งเลขหนูได้ทั้งงานเชื่อสุดใจนะคะโอ้โหสุดยอดมากนะคะยินดีด้วยยินดีด้วยนะนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเวลาที่เราเชื่อสุดใจ เราอย่าไปเหลิง ต้องบอกก่อนนะว่าเราอย่าไปเหลิงข้อนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์ของใครหลายๆคนเยอะมากที่เคยถูกแล้วไม่ถูก เคยโชคดีแล้วมันไม่โชคดี <laughs> เคยได้แล้วมันไม่ได้นะคะสิ่งที่ทุกคนเจอคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำแล้วชีวิตเราดีขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำแล้วเราโชคดีขึ้นนะคะไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องความรักนะคะทุกอย่างเลยถ้ามันดีขึ้นแล้วอย่าทิ้งในการปฏิบัติเด็ดขาด เมื่อไหร่ที่คุณทิ้งคุณลืมมันไป คุณจะกลับมาพูดอีกแล้วเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องลงนะ เราขาขึ้นตลอดกาลได้เลยซึ่งครูพูดบ่อยมากเราขาขึ้นตลอดกาลได้เลยนะคะขอแค่เรารักษาระดับจิตใจรักษาการลงมือทำของเราให้มันดีตลอดตลอดตลอดนะคะถึงแม้ว่าเราจะยุ่งขนาดไหนก็ตามขอให้เขาโลดแล่นอยู่ในใจของเรานึกได้เมื่อไหร่เราภาวนาเมื่อนั้นนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ใครเอ่ยใครเอ่ยพี่เพนสวัสดีจ้าสวัสดีเจ้าพี่สีนวล สวัสดีค่ะพี่สีสวัสดีค่ะพี่ดา ใครมาอีกเอ่ยเดี๋ยวนะอ่านไม่ทัน ท่องสัมมาอรหังทุกวันไหว้วันพุธสุดปังมีเงินเข้าบัญชีทุกวันเลยค่ะ พอได้ค่ากับข้าวค่ะขอบคุณค่ะ พี่ต้อยต้องบอกว่าขอบคุณนะคะเหลือกินเหลือใช้นะคะบอกแบบนี้นะอย่าบอกว่าพอค่ากับข้าว มันพอค่ากับข้าวมาพอสี่สิบปีห้าสิบปีแล้ว <laughs> เรามาเรามาช่องนี้เราต้องมาเอาทางลัดนะจ๊ะ
สวัสดีพี่ฉุยนะคร
สวัสัดีจ้า
บ
สวัสดีครับผมพี่ฉุยพี่ฉุยเลขเด็ดครับเจ้าพ่อมาแล้วสวัสดีนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีฟ้าหลังฝนสวัสดีพี่นิจ้าอือหือ คิดถึงพี่ฉุยพี่ฉุยก็มานะ เงินเหลือกินเหลือใช้ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลย เอาอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะที่หลายๆคนใช้มาโดยตลอดนะคะหลายคนใช้มาโดยตลอด ขอให้ได้พอค่าน้ำค่าไฟบางคนนะคะบอกว่ามาทำออนไลน์เนี่ยขอให้ได้เงินเพิ่มเป็นงานเสริมถูกไหมคะ เป็นรายได้เสริม แต่ทุกคนสังเกตไหมว่าถ้าเราเปลี่ยนคำพูดปุ๊บ ถ้าเราเปลี่ยนความคิดปุ๊บ เราจะเห็นเลยหลักฐานส่งมาให้เราดูตลอดเวลาใน TikTok เนี่ยเยอะมากไม่ต้องเป็นเจ้าของกิจการทุกคนก็ปังได้ทุกคนก็รวยได้ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเขาจะเอาค่าน้ำค่าไฟค่าข้าว ทุกคน คนที่ ได้ฟังได้เห็นและพร้อมเปลี่ยนชีวิต จะพร้อมเปลี่ยนคำพูดเสมอแล้วก็บอกว่า ทำออนไลน์ เพราะว่าจะเอาชีวิตใหม่ ครูคนหนึ่งเลยทำออนไลน์เพราะว่าจะเอาชีวิตใหม่นะคะตั้งแต่เริ่มทำครั้งแรกเลยใครจะบอกว่าเป็นงานเสริมเป็นอะไรที่เพิ่มเติมได้ค่าไฟค่ารถค่าบ้านค่าอะไรอ่ะไม่เอาเลยเพราะเราไม่ให้ค่า ของสิ่งเหล่านั้น เราไม่ให้ค่าสิ่งเหล่านั้นเราเชื่อว่าเขาคืองานที่พลิกชีวิตเราได้และเขาคืองานที่สร้างเงินมหาศาลให้กับเราได้ เมื่อไหร่ที่เราใส่ค่าพลังงานให้ในสิ่งที่เราทำมันจะเกิดขึ้นค่ะนานับประการที่เราไม่แบบโห มันเยอะมากที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆแต่เราต้องมีความเชื่อก่อน คำพูดของเรานี่แหละเด็ดขาดที่สุดเลยนะคะ สามารถไหว้ได้ทุกพุธเลยไหมคะครูได้ทุกพุธเลยจ้า เอาจริงๆนะครูก่อนเจอครูไม่เคยถูกมาเป็นปีนะคะสุดยอดเลยค่ะพี่ปูนะคะเจ๋งมาก